ตอนนี้ผมอยู่ร้านคุณนุ่นเตี๋ยวไทยบ้านบุฟเฟ่นะครับเขาบอกว่าร้านนี้ 89 บาทรวมน้ำกินได้ไม่อั้น ผมเชื่อว่าคนไทยอยากให้มีอย่างนี้เยอะๆเพราะว่า 89 บาทกับการดำเนินชีวิตรู้สึกว่ากินได้ไม่อั้นเนี่ยมันหายากร้านแบบนี้
อ่า เขาจะเติมอ่ะเขาต้องเอาจานที่หมดแล้วไปต่อแถวใหม่แต่ถ้าสมมติว่าพี่จะเติมเนื้อคือพี่ไม่ต้องต่อแถวนะ
โหดูดิเขาก็มาเติมแบบ
นี่ค่ะนี่คือ rib eye นะคะ ที่เราเอาไว้ให้ลูกค้าเป็นย่างเนยอะค่ะ
พี่โคตรเยอะเลย
เนี่ย
เดี๋ยวพีท89 บาทพีท
ลูกชิ้นเนื้อ
อิ่มนะอย่างนี้คือพอดี
มันก็ไม่ได้อิ่มหรอก
จริงมั้ยเนี่ย
จริงๆ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ผมพีทอีทแหลกมากับนักกล้า 10000 cal แล้วครับมาบอกว่านักกล้า 10000 cal เนี่ยเขากำลังจะเป็นช่องเบอร์หนึ่ง
อ่า
ของการออกกำลังกายขาดเท่าไหร่
250,000พี่ฝากกดติดตามด้วยครับตอนนี้ตามอยู่ตามเบเบ้
โอ้ยเหี้ย ตอนนี้ ตามเบเบ้อยู่คนเดียว
ใช่ถ้าผมชนะ
เราตามเบเบ้อยู่เท่าไหร่
250,000
เอาซะเยอะเลยโอ้โห
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
มา
ช่องออกกำลังกายเบอร์หนึ่งนะพี่
ใช่ตอนนี้เบอร์หนึ่งตอนนี้ผมอยู่ร้านคุณนุ่นเตี๋ยวไทยบ้านบุฟเฟ่นะครับเขาบอกว่าร้านนี้เว้ยยง89 บาทรวมน้ำกินได้ไม่อั้น
ตอนเย็นน่าจะขายหมูกระทะพี่
ตอนเย็นเป็นหมูกระทะแต่ตอนกลางวันเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเหมือนก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่เลย
อ่า
เนี่ยดูคนเขาต่อแถวดิ
ตอนนี้คือประมาณ 11 โมงแต่ร้านเปิด 10 โมงนะพี่
ก็เรามา 10 โมงอ่ะ
มา 10 โมง
กว่าจะได้ถ่าย 11 โมงเราจะกินกี่ชามดีวันนี้ 89 บาทก็ประมาณนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาก็เปิดร้านบุฟเฟ่ต์เพราะฉะนั้นแล้วราคาไม่แพงด้วย
ไม่แพงพี่ไม่แพง
เราก็อย่าไปทำร้ายเขา
ใช่
พอร้านแบบนี้ผมเชื่อว่าคนไทยอยากให้มีอย่างนี้เยอะๆเพราะว่า 89 บาทกับการดำเนินชีวิตรู้สึกว่ากินได้ไม่อั้นเนี่ย
อ่า
มันหายากร้านแบบนี้นะฮะ ยาวดี
ยาวพี่ยาว เลี้ยวไปนู่นแล้วเหรอ
ไหนอ่ะดูดิอันนี้คืออะไรอ่ะเขาต้องเดินไปทำอะไรอ่ะ
เขาเลี้ยวไปนู่นแล้วพี่
โหสะบัดหางเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะฮะ
เพราะราคานี้ไม่แพงนะพี่
ไม่แพง
หายากด้วยหายาก
ไม่มันคือมัน89 บาทพร้อมน้ำดื่มใช่ปกติเราไปกินร้านธรรมดาใช่ป่ะก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวนี้ 40-50 บาท
อ่า
แล้วก็น้ำอีก10 อ่ะ10
น้ำต้องแยก
10 20อ่ะตีไป20แล้วกันรวมกันก็70แล้วบางทีบางคนก็ไม่อิ่มแต่อย่างเงี้ยเขาเสียแบบ89เขาจะเบิ้ลเลยเติมน้ำเท่าไหร่ก็ได้
น้ำต้องแยก อืม อืม
เขาก็แบบมากินอย่างเงี้ย
อันนี้คือสมมติว่าเขาจะเติมอ่ะเขาต้องเอาจานที่หมดแล้วไปต่อแถวใหม่แต่ถ้าสมมติว่าพี่จะเติมเนื้อคือพี่ไม่ต้องต่อแถวนะไม่เอาเส้นมา
อ๋อถ้าไม่เอาเส้นอย่างเดียวเนี่ย
ไม่เอาเส้นแค่ไหนเข้ามาได้เลย
เข้ามาได้เลย ถึงเวลาของเราแล้วครับยกอะไร
เอาบะหมี่
เอาบะหมี่ครับผม
ผมก็เอาสองครับ
สองก้อน
ได้ค่ะ
2 กิโล
เฮ้
กิโลได้
ชามแค่นี้เหรอ
เราเล่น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 
ผมถามนิดนึงพี่ทำไมพี่ถึงมาเปิดร้านเนี้ย
ต่อยอดนะคะเพราะเราเปิดหมูกระทะอยู่แล้ววัตถุดิบเรามีอยู่แล้วค่ะเพราะเราก็ใช้เนื้อริบอายใบพายที่เราทำหมูกระทะค่ะ
อ๋อ โอ้ โห
หมูกระทะใช้ลิปอายกับใบพายเลยเหรอ
ใช่ค่ะริบอายใบพายสันนอกสัน
อันนี้ก็ใช้ลิปอายใบพายต่อยอด
ราคาหมูกระทะนี้
เราเป็นใช่ค่ะของหมูกระทะเรามาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวต่อ ยอแล้วก็หมูที่เราใช้ค่ะ ใช้เป็นสันคอหมูที่ลวกไว้ให้ลูกค้าคือสันคอหมูนะคะ
โอ้โห89 บาทคุ้มเนี่ยเอากำไรเหลือไปที่ไหนอะพี่
89บาทเอง
ดีค่ะมีเหลือค่ะ
เอานะก็มากินกันเยอะๆแล้วกันนะร้านนี้น่าสนับสนุนนะครับผมโหดูดิเขาก็มาเติมแบบ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่คือริบไอนะคะ ที่เราเอาไว้ให้ลูกค้าเป็นย่างเนยอะค่ะ แล้วก็มาสไลด์ไว้ให้ลูกค้าค่ะ ประมาณ5
ครับประมาณนะ
ผมเอาสี่แล้วกันพี่
กดก็คือให้ชามเดียว
ชามเดียวค่ะ
อ๋อกดคือให้ชามเดียว
อย่างพี่มาพี่อยากได้2ชามนะหนูก็คิด2ชาม
ก็คิด 89 2 อันอ๋อจริงด้วย
เอาจริงด้วย อ๋อจริงด้วยอ๋อโอเค
ชาม
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ไปชามเดียวที่ละ89ไปเดี๋ยวคนอื่นเขาต่อนี่ก็เป็นเนื้อที่เขาลวกไปแล้วหูแต่มันก็เต็มๆอยู่นะเนี่ย
พี่โคตรเยอะเลย เดี๋ยวพีท89 บาทพีทมันมีหลายอย่างนะพี่ค่อยๆใส่
ไม่คิดว่ามันจะเยอะเลยเกี้ยมันจุบไปแล้วไง
เอา
ลูกชิ้นเนื้อ แล้วกูจะปรุงยังไงอ่ะ โอ้ย3 ชั้นด้วยนะ อ่ะ สั่งแบบยนแม่งดีกว่ามันคนง่ายกว่า โอ้เอ้ยอย่างเงี้ยน่ากินมากเลยไปเราไปที่โต๊ะกันครับ
มาครับ
คือที่จริงอ่ะเขาควรที่จะต้องปรุงอ่ะแต่ว่าตกลงกับยงว่า
ของพีทน่าจะปรุงไม่ได้
ว่าอย่าเพิ่งปรุงลองชิมเปล่าๆดูดิเป็นไงโหแต่เนื้อเยอะนะ แต่ที่จริงอ่ะมันก็ต้องปรุงนะรสเขาว่าแบบ
มันจะอ่อนๆป่ะ
ก็เป็นอ่อนๆรสไม่ได้แบบเข้มแต่ส่วนมากคนเขาก็จะไปปรุงกันทั้งนั้นนะ
ถ้าแต่ผมว่ารสชาตินี้ผมโอเคนะ
ดีอ่ะ
นี่ลองไปแบบเนื้อสดป่ะ ผมว่าเนื้อสดน่าจะนุ่มกว่า ถ้าเหมือนพี่เขาอะน่าจะนุ่มกว่า
เหมือนเอาเนื้อสดไปใส่น้ำเลยอย่างเงี้ยฮะ เราเดินไปปรุงกันดีกว่า
ผมไม่ปรุงนะ
เอายังไม่ปรุงเหรอนี่น้ำส้ม แล้วสุดท้ายก็บ่นว่าเปรี้ยวจังพริกเขามองเผ็ดดีนะ ปรุงมาแล้วฮะแต่ยงไม่ปรุงจริงเหรอ
ไม่ปรุงพี่ผมว่าโอเคอยู่
พี่ว่าถ้าเกิดปรุงแล้วให้มันแซ่บๆหน่อยมันน่าจะแบบ
ผมไม่กินเผ็ดพี่
พี่ยงเขาสายแบบสุขภาพเปล่า
เออเนี่ย
กูก็สุขภาพ
healthy เขาเลยไม่ค่อยปรุง
ยงเวลาออกกำลังกายอ่ะผลิตภัณฑ์ของยงคืออะไรวะ มันคืออะไร
อันนี้คือช่วย เร่งการเผาผลาญ
อ๋อเวลาออกกำลังกายเรากินก่อนไปออกกำลังกายอ่ะ
ใช่กินก่อนออกกำลังกายพี่
มันจะช่วย burn มากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้สายพอยงก็เป็นสายออกกำลังกายนะกินก่อนแล้วอันนี้เป็นของยงเองนะแล้วสั่งซื้อยังไงอ่ะ
ออกกำลังกาย ไลน์แอดสมายมัทฉะพี่
อ๋ออ่ะ LINE add เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ LINE add สมัยมัทฉะอันนี้ของยงนะครับกินก่อนไปออกกำลังกายมันจะเร่งการเผาผลาญอันนี้ดีตอบโจทย์แต่สำคัญครับผมเรื่องขี้อย่าลืมสั่งมา
ครับผม อ่า
<laughs> ยงครั้งที่แล้วเอาที่ไปช่องยงเป็นไงมั่ง
นี่ลองแล้ว พอดีเป็นคนถ่ายบ่อยอยู่แล้วแต่พอกินในตัวเนี้ยมันจะถ่ายบ่อยขึ้น
อยากให้ทานจริงอยากให้ทานก่อนนอน
ก่อนนอนเลยเหรอ
ในความรู้สึกอะเพราะว่าเวลาที่ลองพิสูจน์มาแล้วอะ
อ๋อก่อนนอนคือกินปุ๊บ
กินปุ๊บ
ถึงมาตอนเช้า
ใช่เช้าก็ขับถ่ายเลยแต่ให้ดีที่สุดนะเบต้าเยลลี่ไฟเบอร์ของผมเนี่ยมันช่วยปรับสมดุลลำไส้เนี่ยถ้าตอนนี้คนเริ่มซื้อไปทานเยอะแล้วอะถามว่ากินเวลาไหนเหมาะสุดก็บอกเลยว่าก่อนนอนครับก่อนนอนเป็นเยลลี่กินง่ายๆใครอยากลองซื้อนะเข้าไปที่
ถ่าย
Line @befita หรือ Facebook Befita Thailand นะครับเข้ามา แต่พอปรุงแล้วมันก็แซ่บขึ้นนะ ลูกชิ้นก็ดีนะ
กินดี
ตอนแรกผมนั่งคิดในใจว่าแบบเอาความรู้สึกผมตอนแรกนะคิดว่าแบบต้องให้ของแบบต้องไม่โอเค
ตอนแรกนึกว่าเหมือนแบบเขาตักให้แล้วเหมือนเราเดินมาต่อเอง
คิดแบบนั้น
อันนี้คือแบบว่า
ให้เราไปตักเองแต่แค่รอแค่ลวกอย่างเดียวแต่ตอนแรกเราก็คิดว่าเนื้อคงแบบเป็นเนื้อแบบอันนี้ไม่ได้ว่าร้านนะก่อนที่ผมมาถ่ายผมต้องคิดว่าก็คงเป็นเนื้อแบบเกรดแบบ
ตักเองเลย
ไม่ได้ดีมากเพราะมัน89 บาทเลยแต่นี่คือแบบโอเคนะรวมๆถือว่าดีนะครับ
อืม
ร้านอย่างนี้น่าอยู่แถวบ้านนะ
คืออะไรดีๆมันจะไม่ไปอยู่โคจรรอบบ้านพี่
อะไรถูกๆโอเคโอเคนี่มันจะไม่ค่อยไปอยู่แบบใกล้ๆกูนะให้กูแบบดิ้นรนมาเลย
เกษตรกร
เขาไม่ค่อยชอบกินเส้นไง
เราไปเติมกัน
เดี๋ยวสายเล่นกล้าม
นี่สายเล่นกล้ามปุ้ง89นี่คุ้มแล้วเนี่ย89 บาทเฮียโคตรคุ้ม ไป
อืม
อร่อยนะลูกชิ้นเขาโอเคเลยนะ
กินอร่อยพี่
แต่ปรุงมันจะอร่อย ไม่เอาภาพ
นี่กินจริง
จริงๆระวังเขาไปเดี๋ยวเจอที่โต๊ะฮะรู้สึกว่าจานนี้จะคุ้มมากโยง
ๆมีเนื้อล้วนเลยพี่
อันนี้คือแบบไม่มีเส้นเลยนะฮะ
คือเกาเหลา เกาเหลาเหมือนกินชาบูนะ
feel แบบ feel กินชาบูจริงกันนะเราอย่างเงี้ยเราไปกินข้างนอกประมาณเท่าไหร่เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเอามาแบบเนี้ย
ผมว่าทั้ง ถ้าธรรมดาก็มันจะมีเส้นด้วยเนื้อน่าจะมีเท่านี้ชามหนึ่งประมาณ 40-50ได้ไม่เยอะ
โอ้โหนิดเดียวนะ ถ้าเป็นเนื้อล้วนแบบเกาเหลาแบบเนี้ย
ผมว่า
โอ้น่าเป็นร้อยนะ
200 200ได้พี่
200นะ นี่กินแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ มา
ปรุงไม่เคยพอดี
ดูดิอาร์มกินเนี่ยมา โอ้ยโดหมดป่ะ
เออเอาไป
มาดิ
ผมมาสั่งสองก้อนเพราะว่าเห็นทีแรกของพี่ไม่ได้เยอะเลย
ไปครับ อยู่ดีๆเราก็ได้กินบะหมี่น้ำพี่ชา
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ส่วนตัวผมนะพี่คิดว่าเขาจะต้องเพิ่มคนลวกเส้นอ่ะ เพราะเหมือนมันไปจุกอยู่คนเดียว
อย่างแรกเลยต้องไปต่อคิว
ใช่ใช่ใช่
เอาเส้น ถ้าเกิดว่ามันช้าคือช้าที่แบบว่าออกเส้น
ใช่เพราะฉะนั้นจริงแล้วต้องเพิ่มเพราะว่าเขาไอ้ตรงเนื้อมะครีมเนี่ยมันไม่ช้าแล้วแล้วน้ำก็ตักเองแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงเขาต้องเพิ่มคนลวกเส้นเนาะ
เพิ่มแบบ2 จุดก็ได้นะ
พี่ดูตอนนี้
เกือบสองฝั่งเลยนะ
คิวแม่งยาวถึงนี่นะ
ที่ให้ถึงหน้าร้านแล้วว่าคิวอ่ะ
ถึงหน้าร้านแล้วอะตอนนี้
ไม่ต้องรีบก็ได้
ผมตักมาน้อย
น้อย
ผมตักมาน้อย
อยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งสักชาม เหมือนเขามีซอสดำไหมไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ป่ะ เราก็กินให้ดู3แบบแล้วกันเนอะกินไปเกาเหลาชามหนึ่งน้ำชามหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปกินแห้งอีกชาม
พูดดี
นะ
รีวิวให้ครบ
กำลังดี
คือจริงๆคือกูไม่อิ่ม
ใช่
แต่จะบอกว่าเรารีวิวให้ครบ
ใช่ใช่เดี๋ยวคนไม่เห็นว่าเราทำอะไรไปบ้าง
ใช่ อ๋อโอเค ดูดีดูดี
โดยเฉพาะจานนี้
อย่างเงี้ยคือคุ้มแล้วเนื้อล้วน
เกิน 89 แล้วนะ
เออใช่
แค่ชามแรกก็เกินแล้ว
เขาก็ใหม่จริง ผมเอา
เออ
6แล้วกันได้ครบ10พอดีพี่
เออ
6ก้อน
ของผมประมาณนั้นแหละ6ก้อนก็ได้ครับอันนี้จะเป็นแบบกินแห้งบ้าง
กินแห้งกินแห้ง
หาข้ออ้าง <laughs> แต่นี้ผมก็เสนอให้ครบแล้วนะไม่ว่าจะเป็นชามแรกเป็นน้ำ
<laughs>
เกาเหลารอบ2แล้วก็เป็นบะหมี่แห้ง
แต่ว่านี่ของไม่ต้องกลัวหมดนะเติมเรื่อยๆ
อันนี้คือเติมจริงแล้วเขาไม่ให้พ่อง
เติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆเติมเรื่อยๆ
มาอีก2ขอบคุณครับไปได้8ได้8ไปเมื่อกี้เราเติมเนื้อแต่ต้องเติมไม่เยอะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปรุงยากนะแห้งอ่ะ
ไม่
เห็นไหม พอแล้วพอแล้วเอ้ยแต่เขาบอกว่าแห้งอ่ะมันต้องใส่ไอ้นี่นะ
โอ้
แห้งมันต้องใส่น้ำตาลอ่ะ
ต้องใส่ซอสพริกด้วยพี่
เอาป่ะ
อันนี้หน่อยก็ได้
อันนี้นึงนะ
ตากล้องพี่บอกว่ามันเข้าอ่ะ
เข้าไปน้ำตาล3ช้อนเต็มๆแต่แม่งลงไม่ถึงเส้นอ่ะค้างอยู่ที่เนื้อบะหมี่8ก้อนนั่นก็เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ยกไม่เติมน้ำก่อน ไปครับ แม่ง
ของดีนี่ว่ะ เนื้อหมูนุ่มกว่าเนื้อ
นุ่มกว่า
นุ่มกว่าเนื้อ คือถ้าเกิดว่ากินน้ำคือใส่พริกเยอะ ใส่พริกแต่เนาะ
ใช่ถ้าน้ำเป็นพริกน้ำส้มอะไรเยอะๆแห้งจะน้ำตาลอย่างเดียวเลย
ถ้าเป็นแห้งคือจะเป็นน้ำตาล
วันนี้คนดูก็จะได้เห็น3อย่างนะเห็นน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำเกาเหลา แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ยังไม่เห็นใครกินชามเดียวเลย
อ๋อหมายถึงยังไม่เห็นใครกินชามเดียวเลย
เออเหมือนแบบก็มาต่อกันอะไรเงี้ย
เหมือนบางทีเขาแบบกินก๋วยเตี๋ยวหมดเลยนะเขามาอย่างน้อยถ้าไม่เอาก๋วยเตี๋ยวต่อเขาก็มาเติมเนื้อแล้วก็กินอะไร
ส่วนใหญ่รอบสองจะมาเป็นแบบเกาเหลาเติม
แนะนำให้มาก่อนบ่าย 2:30 เพราะว่าของจะหมด ยงมาตั้งแต่ 9:30 อ่ะแต่ว่ามีรถมารอแล้วอ่ะ
มีรถมามีคนมาในร้านด้วย
แต่ร้านเปิด 10 โมงใช่ป่ะ โอ้โหเลยดูดิกลับมาเยอะอีกแล้วอ่ะ
อันนี้ มันคือแนวเหมือนแบบว่านั่งได้เรื่อยๆไม่จำกัดเวลาใช่ไหม เหมือนนั่งตั้งแต่ร้านเปิดยันแบบตอน2 โมงก็ได้
เรื่องจริงคนดูว่ามาได้นะครับที่แบบ อยากจะมาก็ไทรน้อยนนทบุรีถ้าอยากจะรู้ location เนี่ยให้ตั้งให้ search มาคำว่าคุณนุ่นหมูกระทะแต่ขายก๋วยเตี๋ยว
ตอนเช้า
ตอนเช้าตอนเย็นนะเป็นหมูกระทะ
อิ่มไหมอย่างนี้คือพอดี
มันก็ไม่ได้อิ่มหรอก
จริงมั้ยเนี่ย
จริงๆ
สาวน้อยนะ
ขอเกาเหลาแห้งสักชามได้ไหม นิดเดียวนิดเดียวขอกินเกาเหลาแห้งสักชามไม่ต้องเยอะพอนะอันนี้เป็นเกาเหลาแห้ง
โอ้
เท่านี้พอแล้ว
โอ้ยสุดยอดไม่คิดว่าพี่จะตักแค่นี้ได้ ยับยั้งชั่งใจตัก
อันนี้ลองเป็นเกาเหลาแห้งบ้างนะฮะ ใส่อย่างนี้
ว้าวบีบ น้ำตาล โอ้โห
แบบที่สี่เกาเหลาแห้ง
อันนี้คือครบแล้วนะ
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วคือไม่มีอ้างแล้วนะว่าจะไป
ไม่อ้างไม่อ้างเลยอันเนี้ยจานเดียวจริงๆก็คุ้มแล้วนะอย่างเงี้ย
ใช่ พี่ลองมาสี่ชามแล้วพี่ลองมาสี่ชามแล้วเอง
ไม่เราก็ไม่ได้กินนั่นไงโอ้โหคนบางคนก่อนเดินตักมาเขาเอาเนื้อสดอ่ะมีคนหนึ่งอ่ะเนื้อสดแบบเต็มชามนี้เลยเว้ย
อ่า จริงเหรอ
แล้วมาคีบเนื้อเปล่านั่งแบบเฮ้ยคุ้มจริงเนื้อสดไม่มีเส้นด้วยนะ หมูกินง่ายมากอะยง
หมูมันนุ่ม
แต่อยากให้มีร้านอย่างนี้เยอะๆอยากให้มันมีหลายๆทางอ่ะ
มันช่วยคนด้วยอย่างงี้นะแล้วคนเขาได้มากินอะไรอย่างงี้ราคาดีในคุณภาพที่ดี
ราคาเนี้ยอยากได้ในคุณภาพเนี้ยมันเกินราคา
เกินพี่
มันเกินราคาไม่ได้คิดว่าถูกอย่างเดียวแล้วมันทานไม่ได้ไม่ใช่นะแต่ว่าแบบมันยังทานได้ด้วย
ดีเลยดีเลย
ถือว่ารวมๆโอเคเลยนะครับ
วันนี้ดูเราดูกินอร่อยนะเนี่ยวันนี้ ดูกินอร่อยนะ
ถ้าเป็นมื้อปกติถือว่าได้อยู่นะอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้ว
มื้อปกติกินอย่างนี้เลยนะ กินอย่างนี้ มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายยังไงวะเนี่ยเอาต้องเข้าแล้ว
เฮ้ยเอามาเร็
ส่งมาแล้ว
วยงส่งให้แบบนี้อ่ะถ้าใครอยากแบบปรับสมดุลลำไส้นะครับอยากให้ล้างสารพิษในร่างกายนะผลิตภัณฑ์อันนี้เป็นของผมเองนะครับพี่เบฟิต้านะมีทั้งพรีและโปรไบโอติกอยู่ถ้าใครสนใจนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่
นะ
Line@ เบฟิต้านะครับหรือ Facebook เบฟิต้าไทยแลนด์
อ่ะอย่างเงี้ยมื้อเนี้ยเรากินอันนี้คือกินเสร็จก่อน กินเสร็จแล้ว แล้วไงกินเสร็จแล้วก็กินตัวนี้ตาม
ได้แต่ว่าถ้าเป็นพี่ก็จะกินแบบพอกินนี้เสร็จจ้ะก่อนนอนพี่ก็หยิบกินคือไปกินก่อนนอนมันจะเป็นซองแบบนี้กินแค่วันละ1ซองเป็นเยลลี่ไฟเบอร์รสองุ่นเคียวโฮผสมโยเกิร์ตแนะนำให้กินก่อนนอนและกินแค่วันละซองพอจริง
อ่า หนึ่งซอง
ทำไมต้องก่อนนอนไหมคนดู
ๆเพราะว่าเวลากินก่อนนอนเนี่ยมันจะออกฤทธิ์ประมาณ 6-8 ชั่วโมงมันจะเป็นเวลาชีวิตเราพอดีเลย
ก็จะตื่นมาพอดี
เช้าตื่นมาแบบโอ้ สดชื่นพุงยุบ
อันนี้คือสายแบบว่า
อันนี้คือ
กินเยอะกินเยอะแล้วแบบว่าแน่นท้อง
คนกินไม่เยอะก็อยากปรับสมดุลลำไส้ก็ได้หรืออยากขับถ่ายดีก็ได้
อ่า
แต่ไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะบอกก่อน
นั่น นั่นก็ไม่ใช่นะ
อันนี้ก็ไม่ใช่นะ
คือถ้าแบบว่ากินแล้วยังไม่คุมอาหารไม่ออกกำลังกายอะไรเงี้ย
อ้วนเพราะว่าทุกคนนะถ้ามาถามในไลน์แอดเวลามาสั่งซื้อมันลดได้จริงไหมครับบอกเฮ้ยไม่ใช่ยาลดความอ้วนไม่ใช่ยาถ่ายแบบคนชอบคิดแบบนี้
ก็ไม่ต้องเจอไม่ต้องกินไม่ต้องกิน อ่า คือพวกนี้มันต้องกินคู่กับควบคู่กันกับออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารอะไรอย่างนี้ด้วยตัวนี้มันคือเสริมให้แบบว่ามันดียิ่งขึ้น
ออกกำลังกาย
ปรับแบบลำไส้ให้มันดียิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้
การออกกำลังกายนี่คือสำคัญมากกับการใช้ชีวิตประจำวันอีกแค่200,000เองจะแซงเบเบ้แล้ว
250,000ครับไอ้กด sub กด sub ไม่เราจะได้พูดได้ไงว่าเราเป็นช่องออกกำลังกายอันดับหนึ่งของประเทศ
แต่ยงว่ามาทำจากห้องออกกำลังกายอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> อย่าขยี้เยอะอายเขา
ก็มาได้ที่ไทรน้อยนนทบุรี search นะครับคุณนุ่นหมูกระทะนะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยร้านเขาจะเปิดตั้งแต่
คุณนุ่น คุณนุ่นหมูกระทะ
10 โมงถึงบ่าย 2คุณนุ่นหมูกระทะ search มาเขาขายก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ตอนเช้าหัวละ89 บาทรวมน้ำทานได้ไม่อั้นโคตรคุ้มวันนี้
คุ้มนะ
เอาความรู้สึกยงนิดนึงพอมากินร้านนี้รู้สึกไง
คุ้มพี่เพราะมันดีเกินราคา
ไอ้เหี้ย
อย่างที่บอกว่าตอนแรกคือนึกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่เหมือนเขาตักให้อ่ะเหมือนพอหมดแล้วมาต่อแถวอะไรอย่างนี้แต่นี่คือเส้นคือบอกได้ว่าจะเอากี่ก้อนเอาเยอะขนาดไหนแล้วก็พวกเนื้อคือจัดการเองเลยคืออยากได้เยอะได้น้อยคือแล้วแต่เลยไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งคุ้มมากๆพี่
มาดีตรงนี้ก็คุ้มนะครับถ้าใครอยากจะลองก๋วยเตี๋ยวคุ้มๆแบบนี้นะอยากรู้ว่าเป็นไงก็ลองแวะมาแล้วกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรขอบคุณยงด้วยถ้าใครอยากตามยงแล้วเข้าไปตามได้ที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ช่องละ 90,000 cal เดี๋ยวผมขึ้นไปให้นะครับผม
ขอบคุณครับผม
ก็สนุกมากนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ก็มากินชิวๆกันเนาะเดี๋ยวจ่ายตังค์ไปครับผมสวัสดีครับคุณดูทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ